สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างนอนน้อยนะคะ มาตรวจเช็คแอร์ค่ะ อาการแอร์ไม่เย็น อันนี้เป็นน้ำยาใช่ไหมหรือแรงดัน
แรงดันก่อนก่อนเปิดนะครับ ตัวนี้เป็น อาร์ สามสิบสอง เอ่อแรงดันก่อนเปิดเครื่องมันตกมาที่ สองร้อย
อืม
ปกติมันจะต้องได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ
อืม
อ่าแอร์แล้วแอร์ด้านในก็ไม่ค่อยเย็นนะเย็นไม่ไม่ทั่วแผง
อืม ลูกค้าแจ้งว่าแอร์ไม่ค่อยเย็นนะคะ ตอนนี้คือเราพบแล้วนะคะว่ารั่วที่คอมเพรสเซอร์ เราจะต้องทำการเคลมคอมเพรสเซอร์นะคะ ตอนนี้ช่างจะไล่น้ำยาออก เราก็จะใช้ขวด ในการใส่น้ำมันคอมนะคะ เพื่อไม่ให้มันเลอะเทอะมิตซูเฮฟวี่นะคะ บริษัทของเขาคือมหาจักรค่ะ ทีนี้เราก็ต้องไป ดูกันที่ ตัวรหัสข้างฝาคอยล์ร้อนนะคะ ว่าตัวนี้รหัสอะไรรุ่นอะไร รหัสคอมอะไรนะคะ เพื่อเช็ค ระยะเวลาให้ประกัน วิธีการเช็คนะคะ สำหรับช่างที่จะเช็คให้ข้อมูลลูกค้าเบื้องต้นนะคะว่า หากมีการเสีย คอมเป็นสนิมนะคะ เราจะเช็คประกันยังไงก็คือ เราดูที่ตรงฝาปิดของโครงคอยล์ร้อนนะคะ จะเป็นแบบนี้ จะมีรหัสคอม รหัสรุ่นของเครื่องบอกอยู่นะคะ อย่างตัวนี้คือโมเดล เอส อาร์ เค ซี ยี่สิบสี่ ซี วี วี ดับเบิลยู วัน นะคะ ส่วนถ้าเป็นการรั่วคอมเพรสเซอร์ มันก็จะมี ชื่อรุ่นของคอมเพรสเซอร์อยู่ตรงนี้นะคะ ถัดไปก็คือไปดูที่ วันเดือนปีที่ผลิตนะคะ
ครับพี่บี
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ปีนี้ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า คอมลูกนี้ใช้งานไปแล้ว อยู่ที่ระยะเวลา สอง ปีนะคะ อย่างของมิตซูมหาจักรเนี่ย เฮฟวี่เนี่ย เขาจะให้ระยะเวลาประกัน คอมลูกค้า ห้า ปีนะคะ วันที่ผลิตก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีนี้ หกห้า ใช้ไป สอง ปีนะคะ โอเค หลังจากนั้นก็คือเราก็ทำการติดต่อ search Google เลยนะคะ เบอร์โทรของ บริษัทมหาจักร เราก็ทำการถ่ายรูป ถ่ายรูป เอ่อ โลโก้นะคะ ที่เป็นตัวหนังสือเนี่ย ถ่ายรูปไปให้บริษัท ติดต่อ เพื่อสอบถามว่า ยังมีการให้ประกัน อยู่หรือไม่นะคะ แล้วก็ สามารถเบิกอะไหล่ยังไง หรือว่า จะส่งช่างศูนย์มาเคลมหรือยังไงนะคะ แต่ส่วนตรงนี้ทาง ทางเราได้ติดต่อไปที่ศูนย์มิตซูมหาจักร เขาบอกว่าคิวค่อนข้างแน่นนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้เป็นหน้าร้อน ลูกค้าจะรอ จะรอนานนิดนึง ก็เลย เขาก็เลย เอ่อ ทาง ทางเราก็เลย จะอาสาไปเคลมคอมเพรสเซอร์ให้นะคะ วันนี้เราก็เลยมาทำการถอดคอมเพรสเซอร์ ค่ะ นี่หลังจากที่เราได้รหัสรุ่นไปตรวจสอบคอมแล้วนะคะ ทางบริษัทก็ติดต่อว่าสามารถเคลมคอมรุ่นนี้ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการถอดคอมเพรสเซอร์ไปเคลมกันที่บริษัท บริษัทจะอยู่แถวแถวรามคำแหงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
เดี๋ยวมาแกะคอมดูกันครับ จุดที่มันรั่ว นะจะสังเกตเห็นว่าจะมีคราบน้ำมันนะครับ เปียกบริเวณนี้อยู่
นี่เราก็จะเริ่มทำการถอดคอมเพรสเซอร์แล้วนะคะ
อ่า ตอนนี้ <coughs> เรากำลังจะ ตัด คอมออกจากตัวแผงนะครับ เอ่อ ตัวนี้เป็นน้ำยา อาร์ สามสอง แล้ว ผมจะใช้วิธีการตัดออก ผมจะไม่ใช้แก๊ส เป่าออก เพราะว่าถ้าจะใช้แก๊สเป่า เราต้องมั่นใจว่าไม่มี น้ำยาในระบบ นะ อันนี้ขนาดปล่อยออกนะ ยังมี ยังมีน้ำยาตกค้างอยู่ นะ อันตรายอ่ะ ถ้าใช้ ถ้าใช้ไฟร้อนๆเป่าออกอันตราย เสี่ยง ผมจะใช้วิธีการ ตัด ตัด ตัดแล้วปล่อยให้น้ำยาหมดเอง แล้วก็ยกออก จะปลอดภัยที่สุดฮะ แต่ถ้าจะใช้แก๊สเป่าออกก็คือเราจะต้องมั่นใจว่ามันไม่มีน้ำยาตกค้างในคอมพิวเตอร์ เพราะว่า เพราะว่าคอมรันอยู่ ตอนนี้คอมก็ยังร้อนอยู่ ในคอมก็ยังมีน้ำยาอยู่ฮะ ต้อง ต้องใช้เครื่องแว็ก แว็กออกถึงจะเป่าออกได้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาอะไรผม ผมจะ ผมจะไม่ใช้แก๊สเป่าออกเด็ดขาด นอกจากว่าจะเป็นการเชื่อม เชื่อมระบบเข้า โอเคครับ เดี๋ยว ผมตัดเสร็จแล้วถอด ยกออกมาแล้ว เดี๋ยวมาดูจุด จุดรั่วกันต่อไปนะครับ อ่า อ่า ท่อ ด้านไฮ ฮะ ขาดนะครับ เหลือ ท่อด้านโลฮะ อีกฝั่งหนึ่ง โอเค ตัวนี้ก็จะตัดเหมือนกัน มันจะออกยากนิดนึงนะ ง่ายออกแล้ว แล้วนะ ที่มันรั่วนะฮะ นี่เป็นสนิม
ประมาณแถวๆนี้เนาะ
ใช่ใช่คือตรงนี้ทั้งหมดเลย
ที่เราเจอ
นี่นี่ตรงนี้ยังยังมีคลิปอยู่ ตัวนี้มันจะเป็นสนิม อ่าเนี่ยเจอแล้วฮะ นี่นี่ เป็นฟองออกมาครับหนึ่งจุด
ไหนอ่ะ
นี่นี่เป็นฟองเล็กๆออกมาเนี่ยต้องลองซูมเข้าไปซูมเข้าไป ซูมจากกล้องอ่ะถางเข้าไป จะเห็นเลยชัดเจนเลยเห็นนะ แค่นี้ก็ทำให้น้ำยาหายได้เนี่ย
อ๋อ
อ่าแล้วแล้วดูแล้วแล้วดูแรงดันประกอบ ตัวนี้ตัวนี้ ขึ้นมาดูแรงดันประกอบ อืม อ่าตอนนี้แรงดันน้ำยาเหลืออยู่สองร้อย พี เอส ไอ อ่ะปกติ อาร์ สามสองมันต้องสองร้อยห้าสิบ ขึ้นไปฮะ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยสี่สิบถึงประมาณสองร้อยเจ็ดสิบประมาณนะ ถ้าต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบลงมามีปัญหาแน่นอน ตอนนี้ได้แค่สองร้อย รั่ว อ่าหลังจากที่เราถอดแล้วครับก็จะเป็นอันนี้จะเป็นชุดฐาน คอมเพรสเซอร์นะฮะ ภายในชุดฐานเขาก็จะมี ตัวนี้ลูกยางลูกยางรองขาคอม คล้ายๆจะคล้ายๆยางแท่นเครื่องรถยนต์นะ ตัวนี้จะกันสั่น กันเวลาคอมทำงานแล้วไม่ให้มันกระทบโครงกันสั่น ครับ อันนี้ท่อท่อไฮที่ ท่อเล็กฮะที่ออกจากหัวคอมตัวนี้เป็นท่อที่ส่งน้ำยาไป อัดน้ำยาไปทาง แผงคอยล์ร้อนนะฮะ condensing ที่ขดอยู่ในเนี่ยก็จะเป็นแผงเพื่อ ระบายความร้อนฮะ เสร็จแล้วก็จะพอมันกลายเป็น จากแก๊สกลายเริ่มกลายเป็นน้ำก็จะเป็น ผ่านมาแล้วนี่ฮะตรงนี้ก็จะเรียกว่าตัว cap tube เพื่อลดแรงดัน เพื่อลดแรงดันของน้ำยาฮะ เพื่อที่ไปฉีดเพื่อจะออกมาทางด้านท่อ ท่อเล็กแล้วก็ไปฉีดฝั่งคอยล์เย็น แล้วอันนี้ก็จะเป็นด้านด้านขากลับมา ฮะอันนี้ แล้วก็มาเข้าตัว ตัวคอมเพรสเซอร์ก็จะวนอย่างเงี้ยระบบบเขา เดี๋ยวไป เคลมสินค้ากัน